นี่ครับยังบ่เหมิดครับผมนครตะลอนทัวร์มามื้อนี้สวนของป้าขวัญนะครับยังบ่เหมิดได้มื้อนี้เป็นคลิปที่สองครับเดี๋ยวนี้ เป็นคลิปที่สองนะครับเพิ่นสิพาไปเบิ่งต้นผักหวาน อันนี้เป็นต้นยานาง
ค่ะยะนาง
ดกคัก
โซนนี่จะเป็นของกินพวกยะนางพวกคา
โอ้ โอ้โอ้
ค่ะ พวกคา
อันนี้ค่ะ
คา
ผู้ข้าวว่านี่ป้า
แมน
โอ้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเป็นยาก่อน
ผู้ข้าวจ้ะ
เดี๋ยวสิขอมากลับปนอยู่มากหลาย
ได้ลกไปปลูกเลย
ภูข้าว
กินกับป่นกุ้งแห้งคักเนาะ
เอาไปปลูกเอาไปปลูก
ค่ะ
อันเคยซื้อมาปลูกว่าตาย
ภูข้าวภูข้าว
อันนี้มันมักน้ำเนาะ
ยกในกระถางเมื่ออีกก็ได้มันมีในกระถาง
อืม ภูข้าวเป็นประโยชน์ด้วยนี่
ค่ะ
พวกเบาหวานพวก หลายๆแนวเลยภูข้าว
แต่ว่าปลูกใกล้กับอันอันอันพระอีเลิศบ่ได้เด้อนี่
ตาย นี่ก็คาโซน
อันนี้เป็นข่า
นี่คือบ่อปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดเอง
โอ้บ่อปุ๋ยหมักที่ทำเองเพื่อใส่ใน
จ้ะ ค่ะ
ต้นไม้อยู่ในสวนนี่แหละดิ
แม่นค่ะอันนี้ส้มป่อยยอดส้มป่อยใส่ต้มใส่แกง แกงปลา
ผมไม่เคยได้ยินสมปล่อย
ต้มปลาต้มไก่
มันออกสมๆบ่
ค่ะ บ่เคยกินมันบ่
ยอด บ่อยอดส้มปล่อย
ค่ะยอดส้มป่อย
นี่เป็นยอดเรียกว่ายอดส้มปล่อยนะครับใส่ต้มปลาแกงไก่
ค่ะ คน คนท้องหรือให้นมบุตรนี่เขาให้กินอันนี้แหละ
มันจะออกเปรี้ยวๆบ่
จ้าเปรี้ยวๆมีแคลเซียมมีวิตามินซี
ออกส้มๆมีแคลเซียมมีวิตามิน
จ้า
เบิ่งบ่อปุ๋ยหมักของป้าขวัญครับ
บ่อปุ๋ยหมัก
ก็ได้จากเศษใบไม้นะครับนี่
เศษใบไม้เศษฟาง
เศษใบไม้เศษฟาง มูลสัตว์แน่
ค่ะ
นี่ครับผสมกัน
ผสมกันแล้วก็กากน้ำตาล
กากน้ำตาล นี่นี่ครับนี่
น้ำ อี เอ็ม
โอ้ นี่นี่ครับเศษใบไม้ แล้วก็มีปุ๋ย กากน้ำตาล
ค่ะ
อีหยังก็ บี เอ็ม
อี เอ็ม น้ำน้ำ
อีเอ็ม
อี เอ็ม
น้ำ อี เอ็ม
ค่ะ
ผสมนะครับเป็นบ่อปุ๋ยหมัก
หมากเมาหมากเมา
อันนี้เป็นทุ่งนาโอ้ยสบายเลยครับเดี๋ยวเบิ่งทุ่งนา
อันนั้นเริ่มทำค่ะ
บ่อนี่นะ
ค่ะอันที่ที่ทำไปปีกายเนี่ยเอาไปใส่ประโยชน์แล้ว
เอาไปใส่แล้วได้แล้ว
มาใส่ค่ะมาใส่
ปุ๋ยหมักนี่ หมักจักเดือนจังได้ใส่ได้ครับ
มัก มักเป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีปีนึงเนาะ
เออ เริ่มจาก เดือน
โอ้นี่นี่นี่
ธันวา
อันนี้คือกำลังนี่หมักนี่
ค่ะกำลังสิมัก
เศษใบไม้เศษทุแนวนะครับนี่ อันนี้คือเป็นแล้วปีนึงนี่
อันนี้เป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วมันสิเป็นดินไปเลยเด้นี่
อืม มีธาตุอาหารพืช
ค่ะสิเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อันนี้คือปุ๋ยหมักที่สำเร็จแล้วเป็นแล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนที่เป็นใบไม้อย่างสั้นเลยครับนี่เป็นใบไม้อย่างสั้นแล้วนี่เป็นอย่างสั้น
ย่อยสลายกากใส่น้ำตาลใส่
แล้วก็สิเป็นแล้วก็สิเป็นอย่างสี่ใส่เวลาอยู่ปีหนึ่งครับ เอาไปใส่ผักใส่มะนาวใส่หยังงามเลยเพราะว่ามีแต่ สารอาหารทั้งหมด
มีแต่แร่ธาตุ
นะครับ แร่ธาตุสารอาหาร เอาบัดนี้คุณป้าสิพาไปเบิ่งหยังอีกเนาะบัดนี้
ผักหวานค่ะ
ผักหวาน ผักหวานก็มีน้ำเพิ่นคือกันติ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเบิ่งสวนของคุณครูประภาส ประภาส
อันนี้หมากเม่า
หมากเม่า
หมากเม่ากระท้อนกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย
กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายกระท้อนบ้านเขาเอิ้นบักต้อง
จ้า
บักต้องหรือกระท้อน ปีนี้เป็นหน่วยบ่ปะขวัญ
เป็นอยู่ค่ะ
แต่ว่าว่ายแล้วเนาะ
ยังบ่ว่ายค่ะยัง เป็นเขียวๆเต็ม
โอ้
อันนี้ผักหวานอายุ อายุสามปีค่ะ
ตัวนี้นะ
ค่ะ ผักหวาน
นี่ต้นผักหวานครับ
พี่เลี้ยงมันพี่เลี้ยงคือลำไย
พี่เลี้ยงคือลำไย
ค่ะ
ลำไยกับเพกาเปลี่ยนพี่เลี้ยง
กับเพกา
อันนี้ต้นผักหวานนะครับตรงปลูกตรงมีพี่เลี้ยงอันนี้อายุสามปีได้ซ้ำนี่แหละครับนี่ กำลังแตกยอด
อันนี้เริ่มปลูก
อันนี้เริ่มปลูก
เริ่มปลูก
ยายตีมันได้ยังไง
ผู้ข้าว
โอ้ผู้ข้าว
กินกับปูกับลาบ
มาตามประขวัญมา อันนี้กำลังปลูก
อันนี้ก็สามปีคือกันค่ะ
อันนี้ก็สามปี ผักหวานนะครับสามปี
สามปี
แตกยอด
ซื้อพันธุ์มันมาจากไหน
ซื้อมาจากตลาดค่ะเขาก็เลือกเอา
อืม
แล้วเขาว่าต้นผักหวาน
ครับ
นั่นก็แม่นบ่ต้น
ผมนครตะลอนทัวร์กำลังอยู่ที่สวนของป้าขวัญครับนี่นี่นี่ครับ นี่นี่ครับกำลังอยู่สวน
ต้นนี้ปลูกแต่ป่าอายุสิบเจ็ดปี ต้นนี้
ผักหวานนี่นะ
สองต้นนี่ต้นหนึ่ง
ไอ้ที่ใหญ่ๆนี่บ่ใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่
แม่นค่ะ
นี่ที่เฮ็ดตัวนี้ไว้นี่ครับ
มันจะได้ขึ้นบันไดเอาคุณจ้าสิ
ปลูกแต่ป้าขวัญอายุจักปีครับนี่
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปี ป้าด
ตอนนั้นยังบ่ฮู้รักบำรุงมันว่าเฮาสิใส่หยังแน่นะ
บอกได้อยู่บ่ป้าขวัญว่าอายุจักปีแล้วต้นต้นผักหวานต้นนี้
ผักหวานต้นนี้บ่
อืม
อายุสิบเจ็ดอะไรมาหอด
สิบเจ็ดตอนนี้ก็ตอนนี้ก็หกสิบเอ็ดเนาะ
นี่ก็แม่นตัวนี้นี่นี่แม่นนี่ต้นน้อย
นี่ไงที่บำรุง
นี่เอามาใส่ เอาปุ๋ยคอกใส่เอาขี้ควายใส่นี่แตกยอดขึ้นมาเลยนี่
แตกยอดเลย
จ้า
นี่บ่ครับ
ค่ะ
อ่า
อุ้ยไม้ลูกไม้ไม้ไม้อย่ามาเล่นไปเล่นทิ้ง
นี่แตกยอดขึ้นมาเลย
ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ
นี่นี่แม่ยักษ์มาเลย
ตัวนี้ที่อายุ
ไก่นี่แม่ไก่
อันนี้ปลูกตั้งแต่พ่อขวัญอายุสิบเจ็ดปีนะครับต้นนี้นะครับนี่นี่นี่ครับ นี่ครับต้นที่ผมถ่ายเบิ่งนี่
ดกคักนี่
นะครับนี่นี่
เออนี่กำลังปง
กำลังปง กำลังป่งนะครับ <laughs> ภาษาไทยเราถือว่ากำลังป่ง
นี่ก็เอาขี้ควายมาใส่แหละ แตก
โอ้มันมา
ยอดขึ้นเลย
กำลังป่ง นี่ครับกำลังแตกยอด นี่นี่นี่ต้นผักหวานกำลังแตกยอด เบิ้งผมสิเบิ้งป้าขวัญขึ้นเก็บผักหวานนะครับนี่นี่นี่ <laughs> ป้าต้นผักหวานต้นนี้เป็นต้นผักหวานต้นพิเศษครับปลูกตั้งแต่
ต้องเฮ็ดห่างขึ้นมาเก็บ
ปลูกตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อย
อันต้นต้นผักหวานนี่เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ความรักของลุงช่วยกับป้าขวัญเด้
<laughs> ฮะ
พบกันที่ต้นผักหวานนี่แหละ
บ่
เออ
ปลูกตั้งแต่
ผู้บ่าวผู้บ่าวมาเก็บผักหวานก่อน
อายุสิบเจ็ดปีนะครับนี่นี่นี่
ผู้บ่าวมาเป็นบ่าวคุณน่ะ
กำลังเก็บอยู่ครับนี่ นี่นี่ครับกำลังเก็บ
บันนี้ตกแต่งจริงบ่ป้าบัดต่อไป
นี่นี่ครับกำลังเก็บอยู่
มามา
ตัดไปทั้งเทิงล่ะ
<laughs> นะครับเป็นต้นผักหวานที่
โอ้ตัดทั้งเทิงเนาะ ข้างล่างไม่น่าตัดเพราะว่ากลัวมัน
เอ่อ อายุหลายเติบครับต้นผักหวานต้นนี้
มาลูกมา มามา
นะครับเพราะว่าปลูกตั้งแต่
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
อายุสิบเจ็ดปี เรียกว่าเป็นสาวซ้ำหน่อยเลยนะว่าป้าขวัญ
แม่นค่ะ
<laughs> ปลูกแค่เป็นสาวซ้ำหน่อย นี่ครับ
ต้นต้นไม้โบราณ ต้นไม้
บวกลบคูณหารเอาครับอยากรู้จักว่าต้นผักหวานต้นนี้มีอายุหลายปานใด
หกสิบ
<laughs> นี่ครับ
หกสิบลบสิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่
ป้าขวัญกำลังเก็บ ผักหวานให้
เก็บผักหวานให้ไปแกงก่อน
เอาเก็บให้ผมบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับอันนี้คุณป้าขวัญกำลังเก็บผักหวานให้ ผมนครตะล่อนทั่วกับยายติ๊กนะครับนี่ มาเยี่ยมยามเพิ่นเพิ่นเก็บผักหวานให้ไปแกงโอ้ยครับขอบคุณหลายๆ ป้าขวัญใจดีขนาดนี้เลยครับ ได้กินผักหวานประวัติศาสตร์ ปลูกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี <laughs> โอ้ยครับเป็นโชคดีเลยนี่ของนครตะล่อนทั่วกับยายติ๊ก
แต่ยังยังปีนต้นไม้คล่อง
<laughs> เพราะว่าต้นนี้ ปีนประจำ
เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็มาดูแลผักหวาน
<laughs> นี่นี่นี่ครับ กำลังขืนเก็บผักหวานนะครับ คุณป้าขวัญกำลังเก็บผักหวาน เก็บผักหวานให้นครตะล่อนทั่วครับยายติ๊กเพื่อแจงครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ เอาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเลยครับ
ผักหวานนี่หอมขนาดเลยเด้นี่
นะครับ
อันนั้นเป็นพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ผู้เด้
<laughs>
พันผู้
ดูไปเรื่อยๆ
พันผู้
เป็นผักหวานป่านะครับผักหวานป่าที่เก็บ ผักหวานกำลังเก็บอยู่ครับเดี๋ยวนี้ครับผักหวานป่านะครับนะครับ เดี๋ยวจะได้ตามเบิ้งอีกครับตามเบิ้งอีก
แกงมันคือคือลิใบมันน่ะไหม
โอ้เหมือน
นี่ครับ
ลิใบแล้วก็โหดน้ำมันใส่ฝุ่น
เหมือน คือผักขาหรือไหมคล้ายๆผักขา
อ่า
นี่นี่นี่
โหดน้ำใส่ฝุ่นล่ะ
คุณป้าขวัญกำลังเก็บผักหวาน นะครับให้ยายติ๊กเมื่อแกง นะครับให้ มาเยี่ยมยามเพื่อนนะครับเมื่อนี้ยายติ๊ก กับนครตะล่อนทั่วกับหลานครับ
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.